สมาคมประกันชีวิตไทยเปิดเผยภาพรวมผลการดำเนินงานธุรกิจประกันชีวิต ปี 2568 เติบโตต่อเนื่องท่ามกลางความผันผวนเศรษฐกิจโลก โดยมีเบี้ยประกันภัยรับรวม 676,505 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 3.45 จากปีก่อน แบ่งเป็นเบี้ยรับรายใหม่ 198,086 ล้านบาท เติบโตร้อยละ 3.60 และเบี้ยรับปีต่อไป 485,619 ล้านบาท เติบโตร้อยละ 3.40 สะท้อนอัตราความคงอยู่ของกรมธรรม์ที่ระดับร้อยละ 82 นางนุสรา อัสกุล บัญญัติปิยพจน์ นายกสมาคมประกันชีวิตไทยระบุว่า ช่องทางจำหน่ายยังคงเติบโตทุกช่องทาง โดยตัวแทนประกันชีวิตมีสัดส่วนร้อยละ 52.05 ขณะที่ช่องทางดิจิทัลขยายตัวโดดเด่นถึงร้อยละ 72.45 แม้สัดส่วนยังอยู่ที่ร้อยละ 0.63 ปัจจัยหนุนสำคัญมาจากกระแสใส่ใจสุขภาพ ส่งผลให้สัญญาเพิ่มเติมสุขภาพเติบโตร้อยละ 11.70 และโรคร้ายแรงร้อยละ 4.59 ดันผลิตภัณฑ์หลักอย่างประกันชีวิตแบบตลอดชีพ และแบบสะสมทรัพย์เติบโตตามไปด้วย ขณะเดียวกันประกันชีวิตแบบบำนาญเติบโตร้อยละ 9.14 รับเทรนด์สังคมสูงวัย และประกันควบการลงทุนขยายตัวร้อยละ 15.75 จากความต้องการผลตอบแทนที่สูงขึ้น สำหรับปี 2569 สมาคมคาดการณ์การเติบโตไว้ที่ร้อยละ 2.50 ถึง 3.50 จากแรงสนับสนุนของความกังวลเงินเฟ้อทางการแพทย์ ที่มีแนวโน้มสูงถึงร้อยละ 10.8 รวมถึงมาตรการภาครัฐ และการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี Big Data และ AI พัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการ อย่างไรก็ตามยังต้องติดตามความเสี่ยงจากเศรษฐกิจโลก เงินเฟ้อ อัตราดอกเบี้ย มาตรฐานบัญชี TFRS 17 สงครามการค้า และความเสี่ยงด้านสภาพภูมิอากาศ ทั้งนี้ธุรกิจประกันชีวิตไทยยังมีความมั่นคงสูง โดยมีอัตราส่วนความเพียงพอของเงินกองทุน หรือคาอยู่ที่ร้อยละ 442.41 สูงกว่าเกณฑ์กำกับดูแล สะท้อนเสถียรภาพและความพร้อมขับเคลื่อนอุตสาหกรรม สู่การเติบโตอย่างยั่งยืนในระยะยาวจบ